15 ภาพเด็ดมุกดานรินทร์รักษ์ พาขึ้นแถวหน้าแม้เข้าวงการไม่นาน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกวิกหมอชิตที่มาแรงและตกแฟนคลับทั้งไทยทั้งเทศได้มากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์ เรียกว่ามีผลงานการแสดงไม่นานแต่การันตีความเปรี้ยงปังทั้งเรตติ้งและกระแส จนถูกยกให้เป็นหนึ่งใน5นางเอกแถวหน้าของช่อง7ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ไม่เป็นอะไรที่น่าแปลกใจเพราะมุกดาครบเครื่องจริงๆ นอกจากจะมีฝีไม้ลายมือทางการแสดงที่ยอดเยี่ยม แล้วยังมีเคมีสาธารณะเข้ากับพระเอกคนไหนก็พาจิ้นและฟินไปหมด ที่สำคัญรูปร่างหน้าตายังสวยมีเสน่ห์มากๆ ซึ่งวันนี้เราจะขอคัดภาพ 15 ภาพเด็ดๆที่สวยออร่าพุ่งของสาวมุกมาฝากแฟนๆกันเชื่อว่าเห็นแต่ละภาพคงหายสงสัยว่าทำไมมุกดาถึงกลายเป็นขวัญใจแฟนๆได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ ก็น้องเขาสวยมีเสน่ห์จริงๆอะนะ สำหรับมุกดานรินทร์รักษ์เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2539 ปัจจุบันอายุ 25 ปี เข้าวงการจากการคว้ามงกุฎมิสไทยแลนด์ 2011 มีผลงานเด่นๆ เช่น ละครมัสยา มัทุรสโลกัน โสเวรี